เฮ็ดหยังอยู่ ฮะ นอนเล่นกับแม่น้ำว้าติ ฮะ โอ้ย นอนเล่นกับแม่น้ำว้าติ
<laughs> กลับมาพากันนอนสบาย
ไอ้น้ำว้าพาเฮ็ดหยัง
น้ำว้าพาแก้วตานอนปะ ก้านกล้วยตาหมุยหมุยอยู่ นอนหลาย
โอ้ย
ก้านกล้วย
กล้วยเฮ็ดหยัง
หลับตาหมุยหมุยเลย ขณะนี้เป็นเวลาบ่ายโมงกว่า กินหญ้าอิ่มแล้วเข้าคอก นอนน้ำเข้าคอก โตเกลี้ยงมุยลุยนอนน้ำ งามใจอะ นอนแข้วเอียง แข้วว่องอีกแล้ว งามใจแข้วว่องคู่ที่สาม ติวะ หนึ่ง สอง คู่ที่สาม แข้วว่องคู่ที่สาม ท้องแก่ใกล้คลอดแล้ว ก้านกล้วย ว่าน่ะ เหลียวนำก้นอ้ายละ อ้ายมาหยอกแล้วลุกไปเหลียวนำก้น ก้านกล้วยอะ เป็นเวลานอนเว็นเด้ พากันนอนสโลสเลเด้ นอนสโลสเล เป็นเวลาเข้าคอกนอนเว็น
กินหญ้าอิ่มบ่ มื้อนี้พ่อตัดหญ้ามาให้เต็มคันรถเลย กินหญ้าบ่ล่ะ
นอนเว็นกัน
นอนซะ นี่ก็หลับแล้วเนี่ย
ชบาแก้ว น้ำว้า น้ำว้านอน โอ้โห เบิ่งตาหลับ หิวนอนหลาย ดูตาชบาแก้วเฉิมแล้ว เฉิมแล้ว เฉิมแล้ว ชบาแก้วจ๋า แก้วจ๋า ตาเฉิม โอ้โห มืนบ่ขึ้น โอ้ หลับ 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 หลับแล้ว หลับแล้ว มืนบ่ขึ้นแล้ว <laughs> เป็นเวลาเขานอนพักผ่อนตอนกลางวันนะคะ เขาจะพากันนอน กินหญ้าอิ่มแล้ว แช่น้ำเย็นสบาย เขาเข้าคอกมานอนพักผ่อน ควายถ้ามีเวลานอนพักผ่อนเขาจะอ้วนนะคะ เขาจะเป็นการได้นอนพักผ่อน กินเป็นเวลานะ บ่าย 3 โมงค่อยออกอีกทีหนึ่ง ก้านกล้วย น้ำว้า มีแต่โตตาเฉิมๆ เลย ว้าจ๋าว้า โอ้ ชบาแก้วก็หลับเฉิมๆ พ่อ ทางพุ้นเป็นใบตองเด้พุ้น ก้านกล้วยหลับตาเฉิมๆ เลย
ไปนอนหรอก ผมสินอนไป
<laughs> ชบาแก้ว เป็นเวลาพักผ่อนของเด็กๆ นะคะ วาเลน เอ้ย วาเลนก็หิวนอน ผัวใบตองนอนฝากวาเลนพุ้น นอนพักผ่อนตอนกลางวันกัน ผัวบ่าวก้านกล้วยอะ นอนสบาย สบายเฉิบเลยก้านกล้วย เป็นเวลานอนพักผ่อนน้ำว้า กินหญ้าอิ่มนอนน้ำ แช่น้ำเย็นๆ มานอนกลางวันเขาก็จะอ้วนนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์กันทุกตัว หลับสบาย เหยียดแข้งเหยียดขาเลยพุ้น น้ำว้า ว้าจ๋าว้า นอนจุ่มกันอยู่ ดูเด็กๆ ดูความน่ารักของเด็กๆ นอนกลางวันนะคะ ถ่ายทำให้ดูความเป็นอยู่ตอนกลางวัน นอนกลางวันตอนบ่าย บ่ายโมงกว่าแล้วนะ นอนหลับยิงแขวแล้วเด้อน้ำว้า <laughs> ตาเฉิมมืนบ่ขึ้นแล้วเด้อ อิ่มแล้วนอนพักผ่อนกะยานะคะ